หน้ามานั่นหน้าเรือเนาะ
หึ
ลงเลยลงก่อนเลยเอาไป
ใช่ใช่ลงเลยลงตรงไหนก็ลงเลย
ให้เราได้ของเที่ยว
น่าลุงไข่โดนแล้วโดนยัง
นี่โดนต้องแบบนี้นี่โดนต้องแบบนี้
นั่นไงโดนแล้วนะ
นี่โดนแบบนี้
นั่นไง
โดนต้องแบบนี้
ของ ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้
โอ้ยมั้ง
น่าจะอะไรพวกมา
นี่อยู่บุ อยู่กับบอลเที่ยวมั้ง บุญจอเขียวพัดเลย
เอาก่อนเลย
เอาก่อนเอาก่อนปลาอะไรก็เอาก่อน
ไม่รู้มาได้ โอ้ยติดกลางมาปลาโอ้ย โอ้ยสองตัวปลาทู ปลาทู ด่าตอนนั้นไม่กล้าด้วยด่าใคร
ปลาอะไรนะพี่
ปลาทู
ปลาทู
สองตัวเลยวะ ปลาสองตัว
โอ้ยทำไม
<laughs> ลุงไข่ก็โดนเหมือน มันไหลเร็วนะพี่เราหลุดมาแล้วนะ ขึ้นใหม่ปะ
เดี๋ยวเอา
เรือไหลเร็วมากเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
นี่ไหนดูไหม
นั่นไงนั่น นี่
ปั๊บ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 
นี่ พอไม่เป็นไรค่อยๆเล่นครับนี่วัยรุ่นวัยรุ่นโดนแล้ววัยรุ่นโดนแล้ว วัยรุ่นโดนแล้ว
เอาสิเราคอยอะไรอยู่อ่ะ
เอาสิเอาสิเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะวัยรุ่นโดนแล้ว นี่10 ขวบถึงยังครับ
กว่าแล้ว
กว่าแล้วใช่ไหม หลวงไข่อย่ายอมเด็กนะ ไม่ได้นะหลวงนะ อ้าวอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวเราแผนกถ่ายแล้วถ่ายนั่งถ่ายบายใจเลย ขอเข้าเฟรมนิดนะครับเรือสไตล์9นะครับน้ำเช้าครับน้ำเช้า แต้มแรกครับแต้มแรก
โอโลครับอย่าเป็นยังไง
วันนี้มานำทีมด้วยล้วงไข่นะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบงัดแล้วก็หมุนงัดก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับอย่าเพิ่งหมุนนะถ้าไม่งัดนั่นแหละงัดแบบนั้นแล้วก็หมุน แบบนั้นแหละ
โอ้โห
โอ้ที่ไหนหลวงไข่โอ้อะไรจะวิ่งอย่างนี้
โอ้ปลาโอ้ยวิ่งเลย
นั่นมันวิ่งปล่อยมันวิ่งก่อน
งัดเลยผมลองมาทีผมลองมาทิ้งแล้วเนี่ย
ถ้าจังหวะที่มันวิ่งไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ
งัดเลยงัดเลยลูกเบ้างัดอย่างเดียว
งัดขึ้นมาเลยงัดขึ้นมาแล้ว งัดอย่างนี้
งัดขึ้นเลยมุนงัดขึ้นเลยมุนเอา
งัดมุนงัดมุน งัดขึ้นเลย
งัดอย่างเดียวนี่โอ้กันคนนะอ๋อ
หัน งัดไปเลย ไม่ต้องกลัวหักนะของคัดงัดไปเลย มันไม่อยู่
นั่นพ่อนะคนหัวเรือพ่อนะครับพ่อกำลังเทรนลูกชายอยู่นะครับ แต่พ่อยังไม่โดนนะครับ
ผมได้ปลาทุ่งไปก่อนเลยไม่กลัวแล้ว นะ
เห็นขาวๆแล้วเรียกพี่นะ
จับซี่ไว้ไหมได้จับซี่ไว้ไหม
สีชมพู
ชมพูปั่นไปอันนั้นชมพู กินข้างเรือนี่เลย
มันตามเราพ้นสังมาสังอยู่นู่นเหรอ นั่นแหละสเต็ปแบบนั้นแหละถูกต้องยกหัวแล้วหมุน
ชมพูมาแล้วชมพูมาแล้วเอา
จังหวะ
เห็นแล้วครับ
ถ้ามันจะไปก็ปล่อยมันไปคุณพ่อถ่วงเรือนิดนึงไปทางนู้นหน่อย <laughs> เอายกให้เลยถือ
นี่ครับลุงเคย
เอาเนี่ยจับตรงนี้ จับ
โอโลเอาผม
ไว้ โอเคนั่งลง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  เราระวังปลาดิ้นเข้าตัวนะ
ถ้ามันเลยเปลี่ยนสิ่งนี้ยากกับขันนั้น
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
เอาคันวางไว้ก่อนเอาคันวางไว้เอาคันตั้งไว้นี่
ลองไว้แล้วนี่ผมลองแล้วนะ
เอาคันตั้งไว้
เทศไหลน้ำไหมนี่
นี่ วัยรุ่นโดนปลาแล้ว
โอ้เกือบเป็นนั่นนะเกือบอดนั่นนะ
เสีย
ยังไง
ไม่ผมเทศไหลน้ำนะนี่ไม่กล้า
ตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้นั่นแหละ
แต่ว่าตัวใหญ่ไม่เคยรู้นี่
ถือปลาตั้งโอเค
ไอ้นั่นไม่ต้องไปสนใจมันน้องจับเลย
ไม่ต้องไปสนใจจับปลาไว้
จับคันกว้างนึงจับปลาไว้เลย
โอเค จับหางอีกนิดนึงนั่นแหละยื่นมาหาพี่ โอ้เรียบร้อยนะครับแต้มแรกของเรือนะครับเช้านี้โอเค
ยืนมา แม่ไม่ติดลาส่วนนะ
นั่นไงลงไข่โดน
เช็ดจ้า
อะไรวะอะไรวะ
ลงไข่โดนปลาเลยลงไข่
ใส่เรือ
กัดตรงตื้นๆนี่
กัดตรง
ใส่ปลาโอแล้วแหละ
ติ๊กเลย โอ้
โอ้ปลา
โอแน่โอแน่
อะไรก็เอาไว้ก่อนของน้องอยู่ล่างอยู่บน
ปลาโอ นี่กัดอยู่นั่นนั่น โดนตื้นๆนี่ ยิงบ้าเรา มือ
ปลาอะไรลงไข่
โอ้
โอ้
มาหาผมมา ปิดให้
ยกเลยเลยนี่
ยกยกยก เลยยกก็ยกนั่นแหละอ่ะปลาโอ อ่ะปลดอ่ะ
ลอยลอยลอย
คุณอย่าวางเนี่ยถ้าคุณวางมันดิ้นนะ มีโอ้มีปลากระโดดขึ้นเรือด้วย
กินปลากินในนั้นนะกินที่เสื้อ
อ๋อปลาโอ้วาซาบิ
อยู่อ่ะ ไหน
ติดตรงนี้นะ ตรงปันหินฟ้าน เล็บลงเขา
โอ้โหอยู่นู่นข้างหลังนู่น
เอากินเอากิน
รอดแล้ววันนี้
ลงไข่ทางนี้
ก็ต้องเครียดไอ้
นี่ทางนี้
ตรงนั้นรังเลยไปจ้าง
ได้ฮะ
ไปมึงกันนะปิดรังกันมั้ง
ไปเลยลงไข่ฝั่งนั้น
เชื่อติ หันหัวต้อง
ปลากินเยอะจะก็กินแล้ว ได้ปลาเจ้ามันก็ ไปจะไปตัวโน่ ปลาได้ กินเรียวไว้สิแล้วมันกินก้อน
โดน โดน นั่นแหละไม่ต้องเพิ่มเบรกเล่นอย่างเดียว อัดไม่มาเลยซังเปล่าพี่
ไม่แน่นะ น่าจะจ่ายนะครับ
ดิ้นไหม
ไม่ดิ้นเลยน่าจะกินจังเลยนะ
เหรอ
ดิ้นไหมพี่
เดี๋ยวปล่อยไปไหน
ไม่ดิ้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันดึงเลยนะนี่ไม่ดิ้นเลย น่าจะกินจังเลยนะผมว่า
อ่ะเก็บเลยผมเดินหน้าให้ เข้าซังแล้วงั้นอ่ะ
นอนนอนนอน เออแล้วว่ะเจอจนได้ว่ะ
ต้องอย่างนี้หลงไข่ตื่นเลย หลงไข่ตื่นเลย ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ หลงไข่ตื่นเลย หลงไข่ตื่นเลย เตรียมตะขอไว้ดิ เข้าสังแล้วเนี่ย
เข้า ไม่เข้าไม่เข้า อยู่ตรงนี้ หอบแล้ว
แม่ไม่เจอถึงวันนี้เจอถึงห้องป้าโอ้ย โย่โอ้ย สวยสีสวย
ลงไข่เข้าสังเปล่าวะ
ไม่น่าเข้า อยู่ฝั่งนี้
โอ้ย
ดะลุด
ไอ้ยาแล้วมันงัดได้ไง
ได้เลย ไม่เข้าไม่แน่เว้ย
ไม่ยากเลย
อยากไปไม่ติดนะตัวที่สองลุดเลย ได้เลย เดี๋ยวตาดิแค่ตีได้
หลงไข่มันหลงไข่เข้าสังอ่ะปลา
ได้ได้
หลงไข่ เฮียปลาเข้าสังแน่เลย
อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
มันขึ้นแล้วขึ้นแล้วอัดเลยอัดเลย อัดเลยอัดเลย
หลงไข่เอาแล้วหลงไข่ลูก
อัดเลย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 
ผมถึงสังหลงไข่มันไปหาสังลูกหลงไข่ลูก
โอ้
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นเรือก่อน
โอ้ยสม
โอ้เกือบเข้าสัง
โอ้
เฮ้ยมา
ไม่
มันต้องอย่างนี้
ไอ้ยาของเด็กเรา
เฮ้ย ใช่
ช่วยเมื่อกี้ด้วย เอา
โอเคครับ
นะไม่
ไป
เอา
มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวได้
พอพอพอ เออได้ใหญ่ เรา4 โล
ใช่
4 โล
โอ้หลงไข่
4 โลได้
ว้า
ว้านี่ ต้องอย่างนี้ สุดจัดสไตล์เก้าครับ หลงไข่ตื่นเลย โดนอีกเลย หลงไข่ได้แต่มอง
เนี่ยตัวนี้ที่กินของวัยรุ่นเมื่อกี้
หลงไข่ได้แต่มอง หลงไข่ได้แต่มอง
คออยู่เนี่ย
ได้ลอยคนเดียว
อัดปีดอัดปีด
เอาดิแล้ว
ซีมอนเตอร์
เดี๋ยว
งัดอย่างเดียว สาย PE ซีมอนเตอร์ โอ้โห
อะไรวะ
กระชากรอๆครับ
กูไม่แดกว่ะ
Yes ลงไข่เตรียมเกี่ยวปลา
เฮ้ย นั่นน่ะขึ้นมาเลยข้อเนาะ
ใหญ่เหมือนเดิม ใหญ่เหมือนเดิมใหญ่เหมือนเดิม ขึ้นมา
ใช่เดียวกันเลยว่ะ
โอ้โห สุด เอาหางลงมาก่อน เดี๋ยวฟรีสปูนให้
เอาเอานี่เอายาสลบทีนึงพอ
เอายาตลับไปก่อน
เอาไม้ออก
ยาสลบ
yes
ใส่เดียวกันเลย
ไม่มองขายนะ
ฮู้ฮู้ ตกปลาให้หลวงไข่ดูนะครับวันนี้โอ้โห ดูครับ โอ้โหสาย PE มอเตอร์ตาเบ็ด NSN
โมใหญ่เลยทีนี้
ฮู้ฮู้ ตรงนี้ ตกปลาให้หลวงไข่ดู วัยรุ่น
งั้นผมตามหานะครับ
ดูนะครับว่าเรือเอียงไหมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องยกคันสูงค่อยๆเล่น สุดจัดปลาลัดบอก ขึ้นน้ำแล้วเรียกนะครับ
นั่นไม่เอาเว้ย ตอน แล้วเป่าไม่ได้แล้ว
โอ้ยโชม
พี่ขึ้นน้ำยัง
กำลังอ่ะ โชม
โถมเหรอ
ครับ
ผมก็เอา
เป่าเป่า
อะไรก็เอา เห็นนี่วะ อุ้ย
เป่าเป่า
เปาใหญ่เปาใหญ่
ลุงว่าน่าได้ฟุ้งมัน
เอ้ย ยักเล่นอีกสิ
ไอ้เปาใหญ่ไอ้เปาใหญ่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะพี่ เปาใหญ่ไอ้เปาใหญ่
ไม่กินเนื้อ
โชว์กล้องนั้นก่อนพี่เปิดหาพี่อยู่ ไอ้เปาใหญ่แป๊บนึงนะเก็บ เหยื่อก่อน ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน
พี่เนนบูน
รถแห้วแล้ว ชัดเจนชัดเจน